ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกมวันพีชเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครอีกแล้วนะครับ ก็แน่นอนครับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ในอนิเมะค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยนะครับ ได้ฉายาว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกด้วยนะครับ นั่นก็คือ ตัวละครนี้เลยนะครับ นี่ หนวดขาวร่างหนุ่มนะครับ ก็แน่นอนสมัยพี่ๆของพี่แกเลยนะ ก็แน่นอนนะครับ เป็นตัวละครที่ยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่นะครับ มาไม่กี่สัปดาห์นี้เองนะจำไม่ได้แล้วมาตอนไหนนะ โอเคครับ ก็มาดูกันซิว่ามันยังโหดอยู่หรือเปล่านะครับผม โอเคก็ไปรับชมเลยครับ โอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็จะมาดูการโจมตีปกติก่อนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เออ แทบไม่ได้ต่างจากร่างแก่เลยนะ เออ ร่างแก่เนี่ย เวลาโจมตีครั้งที่สี่เนี่ยมันจะยกนะ แต่ร่างหนุ่มเนี่ยจะเป็นการสไลด์แทนนะครับ อ๋อ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะคือ skill passive นะครับ ไอ้ skill passive เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือ skill passive ของมันจริงๆหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็จะเรียกมันว่า skill passive ละกันนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ เวลาเราใช้ skill ไอไออันเนี้ย เออ อ่า แล้วก็ให้สังเกตรอบๆตัวของหนวดขาวนะครับ มันจะมีออร่าแบบว่าคล้ายๆซูเปอร์ไซย่าเลยนะ ผมขอเรียกมันว่าฮาคิละกันครับ ก็แน่นอนครับ เวลาเราใช้ skill นี้นะครับ มันจะมีฮาคิรอบๆตัวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนรูปแบบ skill ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบ skill ที่สองนะครับ เห็นปะสอง skill นี้ก็จะมีฮาคินะครับ เวลาใช้ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อืม เวลาแบบว่ามีฮาคิรอบๆตัวนะครับ ต่อมานะคือ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งเวลาหนวดขาวใช้นะครับ พี่แกจะทำการกระโดดฟาดประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังเปลี่ยนรูปแบบ skill อีกนะครับ เห็นปะเออ เมื่อใช้ skill หนึ่งโดนนะครับ พี่แกก็ยังสามารถใช้ skill ประมาณนี้เลยนะครับ อืม แล้วตอนรูปแบบฮาคินะครับ พี่แกจะทำการกระโดดฟาดประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อตอนมีฮาคินะครับ พี่แกก็จะสามารถทำลายตัวแดง ทำลายเคาน์เตอร์อะไรได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าโดนนะ ต่อมานั่นคือ skill สองนะครับ skill สองเนี่ยก็แทบไม่ได้ต่างจากร่างเก่าเลยนะครับ เวลาใช้ก็ประมาณนี้เลยนะ อ่า แล้วก็ยังสามารถกดค้างได้อีกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อืม เมื่อใช้โดนนะครับ ก็จะมี skill แบบว่าแทงประมาณนี้เลยนะครับ อืม แล้วก็แน่นอนครับ เมื่อ skill สองตอนมีฮาคินะครับ พี่แกก็ทำการแบบว่าทุบเอออากาศนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะคือ skill นี้นะครับไอ้ skill counter นะครับ มันคือ skill counter นะเออที่แบบว่าทำให้มี passive เนี่ยเออทำให้มีฮาคิประมาณนั้นอ่ะเออ ซึ่ง skill นี้นะครับมันมีการใช้แบบว่าหลากหลายมากเลยนะครับ แบบว่าไม่เคาน์เตอร์ก็ได้เคาน์เตอร์ก็ได้นะครับแบบไม่เคาน์เตอร์ก่อนนะครับ ไม่เคาน์เตอร์เนี่ยวิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือกดแบบว่ารัวๆเลยนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนรูปแบบ skill ด้วยนะครับ เห็นปะเออ อันนี้แหละก็คือแบบว่าไม่เคาน์เตอร์นะครับ แต่ถ้าเคาน์เตอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นปะ ก็จะเปลี่ยนตัวแดงนะครับสามารถแบบว่าฟันศัตรูแบบว่าง่ายๆเลยนะครับ ต่อมาก็คือ ulti นะครับ ulti เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ
俺と共に来る者は命を捨ててついてこい。俺は白ひげだ。
Nice.
โอเคนะครับ ก็มาดู ulti รูปแบบที่สองนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขที่จะเปลี่ยนเนี่ยฟังดีๆแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือคุณต้องทำให้ตัวเองมีฮาคิก่อนนะครับ อ่า อย่างที่สองนะครับก็คือ skill หนึ่งเนี่ยต้องให้โดนเป๊ะๆเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เปลี่ยนรูปแบบนะครับ อืม เห็นปะ มันจะทำการเปลี่ยนรูปแบบแล้วเห็นไหมเออนะครับ อ่า เมื่อเวลาใช้นะครับก็คือประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับก็ต่อมาเลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนรูปแบบ skill ulti รูปแบบที่สองก็ต้องมีฮาคิเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต้องใช้ skill สองนะครับ โอเคครับก็ต่อมาเลยนะครับคือ skill เสริมนะ skill เสริมก็อันแรกก็ประมาณนี้นะครับ อ่า skill เสริมอันสุดท้ายนะครับ อันที่สองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเท่หน่อยนะครับ ต่อยแบบว่าท้องฟ้าเท่ๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ น่าจะงงกันอยู่แหละเออ เพราะว่าผมก็ยังงงเลยนะครับ <laughs> โอเคก็ไปรับชม พี วี พี เลยดีกว่า ไป มา โอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม พยายามใช้ skill หนึ่งจบนะ เพราะว่ามันเป็น skill ที่ต่อ combo ได้ดีที่สุดละ skill อื่นนี่ไปก็งั้นๆอ่ะ โอเคครับ
俺と共に来る者は命を捨ててついてこ。束になってかかりゃ
โอเค ได้อยู่
俺を倒せると思ってやがる。
ถือว่าแบบว่าเออ ถือว่า combo สวยนะเออพยายามแบบว่าใช้ skill หนึ่งจบนะครับอืมเพราะว่ามันเป็น skill ที่ จะต่อ combo ได้ดีที่สุดละ skill อื่น skill อื่นเนี่ยมันปูดเกินนะครับ โอเค แต่มันมี ulti อ่ะ ใช่ตัวก็ใหญ่เกินหนวดขาว เอาเปล่า เอาเปล่า โอเค คือไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมชอบแบบว่าแดชถอยหลังนะ คือผมจะพยายามจบ skill หนึ่งให้เป๊ะที่สุดนะเพื่อจะเปลี่ยนรูปแบบเอ่อ รูปแบบ skill ที่หนึ่งนะครับไอ้รูปแบบ skill ulti เพราะว่ามันจะได้แบบว่าใช้งานประสิทธิภาพได้เยอะๆไงเออ อ่า ก็เทคนิคเล่นนะครับอืม เดี๋ยวครับเจอตัวแพ้ทางจัดๆเลยบอกเลยตัวเนี้ย แม่งตัวน่ารำคาญ โอ้มึงมึงมึงไม่ใช้ skill ดิเวอร์ มึงไม่เบ่งกล้าหรอวะ กูโดดใส่เลย บอกแล้วแพ้ทางชิบหายเลยเจอซันจิล่างเนี้ย มันก็แพ้เกือบทุกร่างนะเออไอหนวดขาวเนี่ยเพราะว่ามันตัวใหญ่ที่ไหน มึงไม่แดกใครมาเนี่ยไอชิบหาย โอเค มา ตายเฉย รอดได้ไงวะเนี่ย โอ้โหยังรอดอีกอ่ะเกินไป เฮ้ โอ้ไม่ได้วะ
束になってかかりゃ
สวย
俺を倒せると思ってやがる。
เอาแล้วตัวเจอตัวน่ารำคาญเนี่ย จะกรูใช้ของจนหมดอ่ะ เย้ ถือว่าต่อคอมโบสวยนะฮะ ไม่ทันละ สวยโอ้โห แม่งมาจัดไงเออ แล้วแม่งมาจัดอ่ะขารอบเนี้ย อันนี้ไม่ไม่มีกำลังใจเล่นละแม่งจะออกจากเกมแล้วดูทรง ใช่ไหมเพื่อน ขอเกตศาสตร์เท่ๆได้ไหมเพื่อนเออเออเอาไปเลย เออยืนยิงนิ่งนิ่งแบบนั้นแหละเออเพื่อนดีดีแล้วขอเกตศาสตร์แบบเท่ๆเพื่อน
俺と共に来る者は命を捨ててついてこい。
ไม่หมดอะไรตายอยากจริงไอ้คนเนี้ย <laughs> เฮ้ย เก่งจังเลยครับพี่
束になってかかりゃ俺を倒せると思ってやがる。
สวย อย่าให้พี่เอาจริงแค่นั้น เอ้ามันเจาะได้ด้วยเหรอวะ เอ้ากูงงเลยเนี่ย <laughs> เออผมก็ไม่แน่ใจว่ะช่างแม่งเถอะ ตาย เออ กูตาย <laughs> แม่งอุตส่าห์จริงจังนะเนี่ย เออ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหนวดขาวนะครับ ก็คะแนนนะครับ ผมก็จะให้ประมาณ เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับ ก็ขอหักหน่อยแล้วกันนะ อย่างแรกเลยนะที่หักนะครับ ก็คือ skill ครับ skill คือย้อมแมวเกินนะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ คือมึงเป็นตัวแบบว่าผลทองทั้งทีอ่ะ มันควรมี skill อะไรเบาๆกว่านี้หน่อยได้ไหมไอชิบหายเหมือนเอา skill ตัวเก่ามาสลับไปสลับมาแค่นั้นอ่ะ เออ ผมเลยรู้สึกว่า โอ้ อันนี้ร่างหนุ่มจริงเหรอวะ ไอชิบหาย อย่างที่สองนะครับ ก็คือ skill ก็ช้านิดนึงนะครับ อืม อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ เออ มันช้าจริงๆนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ ก็คือเงื่อนไขการใช้ skill ของมึงเนี่ย คือยากเกิน ไอชิบหาย ไอ skill ulti อ่ะ เออ มึงมีสามแบบมีเยอะก็จริงแต่โอ้โห กว่าจะใช้ได้แต่ละอย่างเนี่ย คือมึงต้องแบบว่าเป๊ะๆทุกอย่างอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ที่อยากจะบ่นนะครับ ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นหนวดขาวร่างนี้ก็ก็ลองมาเล่นได้นะครับ อืม แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเลยครับ อืม โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหนวดขาวนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็มีน่าจะมีรีวิวตัวอีกมั้งนะครับ อืม ผมไม่รู้จะรีวิวอะไรนะ แต่คิดๆแล้วนะผมก็น่าจะรีวิวเลลี่ร่างหนุ่ม ไม่ก็คาตาคุรินะครับ สองตัวนี้แหละนะครับ
その人に興味ある？
ก็
海賊
บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ